เฮ้ยโอ้โหโคตรน่าเกลียดเตะชนาธิปขนาดนี้ใบแดงครับโมฮัมเหม็ดอาลีโอ้โหทุเรศครับแบบนี้เตะแบบตัดเกมเลยโอ้โหต้องบอกว่าเตะแบบไม่เอาอะไรเลยครับแล้วใบแดงครับเตะล้มกิ้งเลยครับ ทุเรศครับแล้วชุลมุนแล้วครับตรงนี้ต้องบอกว่าชุลมุนเดือดเลยครับแบบโอ้โห ไม่เอาอะไรเลยทุเรศครับโอ้ตายแล้วแดงครับแบบนี้แดงครับแดงครับน่าเกลียดสุดๆโอ้ เอาละครับสำหรับก่อนเกมเนี่ยมันก็มีสายฝนโปรยปลายลงมานะครับในนัดชิงชนะเลิศคิงส์คัพครั้งนี้เนี่ยนะครับไทยกับอิรักนะฮะแต่ว่าแฟนบอลก็สู้ไม่ถอยแล้วครับเชียร์ไม่ถอยครับยังไงก็มีชุดกันฝนนะครับอยู่เชียร์กันยาวๆตลอดจนจบทั้งเกมเนี่ยแหละครับแต่ว่าเกมนี้ครับต้องบอกว่าสร้างความลำบากนะในการต่อบอลในการเล่นบอลของทีมชาติไทยแน่นอนแหละเพราะว่ามีสายฝนโปรยปลายลงมานะครับแล้วก็ต้องระวังเรื่องของการฉลับนะครับเรื่องของบอลปิ้นเรื่องของบอลฉลับไปข้างหน้านะครับแล้วก็บอลมันจะพุ่งกว่าปกติเนี่ยครับมีสายฝนลงมานะครับผู้รักษาประตูนี้ยากเลยจังหวะออกจังหวะตัดเนี่ยสังเกตได้เลยว่าวันนี้นี่มีปัญหาอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ตัวจริงเนี่ยก็เป็นทางด้านของปฏิวัติคำใหม่นะครับวันนี้ลงมานะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็มีสุพนันท์นะครับมีทางด้านของณัฐพงษ์สริยาสุพันธ์ทองสงนิโคลัสมิเคลสันเบนจามินเจมส์เดวิสอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็พีรดลฉ่ำรัศมีแล้วก็รวมไปถึงสุภโชคสารชาติและก็ข้างหน้าเนี่ยซ้ายขวารวมไปเลยนะครับก็มีประเมศอัจวิไลนะครับมีธีรศักดิ์เผยพิมายรวมไปถึงทางด้านของสุภชัยใจเด็ดแล้วครับนักกีฬาก็เดินลงสู่สนามแล้วครับคือวันนี้ทีมชาติไทยของเรามาในชุดสีขาวแล้วก็ทางด้านของอิรักเนี่ยมาในชุดสีเขียวแล้วครับคือเกมโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าช่วงแรกเราก็มีโอกาสนะแต่ว่าลูกเนี่ยธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยโอ้โหถ้าไหลออกข้างให้สุพนันนี่น่าจะน่าสนใจเลยนะครับแต่เกมเราอ่ะต้องยอมรับเลยว่ามีปัญหาในการปิดด้านข้างเพราะของเขาเร็วไงอิรักไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายทางด้านขวานะครับพอเราปิดไม่ทันเนี่ยเขาสามารถขึ้นมาได้และเขาสามารถที่จะเปิดนะครับแล้วสร้างความอันตรายให้กับทัพช้างศึกของเรานะครับแล้วเกมบุกเกมรุกของเราเนี่ยช่วงครึ่งเวลาแรกอ่ะน่าจะเน้นที่แบบแน่นอนมากกว่านะครับส่งไปไม่เน้นเสี่ยงเท่าไหร่นะครับแล้วก็เน้น play safe นิดนึงนะเพราะว่าเสียประตูในครึ่งแรกมาเนี่ยน่าจะดูไม่จืดเหมือนกันแล้วก็เหนื่อยด้วยนะในการที่จะทวงประตูคืนเพราะคราวที่แล้วที่เจอมาก็โดนนำก่อนนะครับจังหวะนี้สุภชัยก็พยายามจะเข้าชาร์จคือเราสามารถเห็นได้หลายจังหวะนะที่เราแทงขึ้นแทงขึ้นเนี่ยแต่ด้วยความที่ว่า ก็หลังอิรักก็แน่นนะครับหลังอิรักก็แน่นเขาเบียดเขาบีบเขาไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหอยู่หายใจรดต้นคอแต่เขาแซะนิดนึงแล้วเราก็เซแล้วนะครับเขาเบียดนิดนึงเราเซแล้วเราก็เข้าจบไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าของอิรักเนี่ยน่าสนใจตรงลูกแบบลูกเปิดลูกโยนลูกกลางอากาศน่ากลัวมากนะครับอย่างเตะมุมเนี่ยถ้ามาบ่อยๆเราสุ่มเสี่ยงสุดๆเลยนะครับเขาก็เปิดเข้ามาตรงนี้เราก็เกือบโดนเหมือนกันนี่เอาดิเกือบโดนไม่คือถ้าเราประกบไม่ดีเนี่ยซึ่งก็ไม่ได้ดีมากด้วยนะแต่ว่าจังหวะที่เราทะลุไปแบบเนี้ยถึงแม้โอกาสจะยากแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นประตูได้เราก็มีสิทธิ์เก็บชัยชนะได้นะครับแล้วเราก็ไถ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 ไปเรื่อยๆครับสุภชัยใจเด็ดครับคือลูกนี้ทำได้ดีด้วยแล้วอิรักก็มาเป็นชุดๆเหมือนกันเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตรงนี้ดีครับว่ายิงติดไว้ถ้าไม่ติดเนี่ยพุ่งเสียบไปดินะครับเราก็ต้องแก้ทีละปมนะครับคือแก้ลูกกลางอากาศแก้ลูกขุกขิกที่เขาเก็บตกแถว2ต้องพยายามพาบอลไปข้างหน้าให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าจะโจมตีมันต้องโจมตีเร็วไงแนวรับของ อิรักค่อนข้างดีนะครับเขาก็บุกเนี่ยเขาเน้นเปิดนะฮะอยู่ริมเส้นแล้วก็เปิดเข้าไปให้ทางด้านของ ไอมานเนี่ยขึ้นมงขึ้นทำนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ยากสำหรับช้างศึกพอสมควรเลยนะเนี่ยฮะแต่อย่างหนึ่งเลยนะถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยประตูของเราเนี่ยออกมาเนี่ยไม่ค่อยเจอบอลเท่าไหร่นะครับคือผิดพลาดเยอะนะ เอาครับ ทางสุพนันจะยังไงดีครับ แล้วก็จ่ายมาที่พีระดลคือเราก็เข้าไม่ได้เข้าทำไม่ได้เจาะไม่ได้เหมือนกันนะ โอ้เป็นเกมที่อึดอัดเลย แล้วจังหวะจะโดน โต้มาเราก็ต้องช่วยกันรับนะครับแล้วก็เสียเรี่ยวเสียแรงกันไปเยอะพอสมควรแต่เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ เกือบไป แล้วไทยมาได้ลุ้นช่วงท้ายทีหนึ่งนะครับที่แบบน่าได้คือเราขึ้นเกมไปทางด้านซ้ายครับขวามาแล้วแล้วก็เราออกซ้ายไป แล้วก็จะมีจังหวะเปิดเข้ามาเนี่ยครับไม่ให้โอเวอร์แลปไปแล้วไม่ให้แล้วเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหมงลูกนี้เกือบไปเหมือนกันนะครับอ่ะก็เนี่ยแหละช่วงครึ่งเวลาแรกก็จะประมาณนี้นะแต่สิ่งหนึ่งเลยที่มีคอมเมนต์ให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับซึ่งบอกได้เลยนะว่าต้องรีบแก้ไขต้องเร่งแก้ไขนะคือการออกมาของผู้รักษาประตูเพราะว่าถ้าเราไม่แก้เนี่ยนะบอกได้เลยว่าเจอทีมไหนบนโลกนี้ที่เขาเล่นแบบนี้เนี่ยเราก็แพ้อยู่ดีครับเพราะเขาจะแม่นกว่านี้เพราะเขาจะเข้าหัวกว่านี้และเราจะโดนง่ายกว่านี้เยอะแล้วก็มีจังหวะไม่ให้สุ่มให้เสียงออกมาสมาธิตัดบอลนะครับคือมันหลายทีจนต้องพูดนะครับว่าวันนี้มีปัญหาเลยสำหรับปฏิวัติไม่ว่าจะฝนตกหรืออะไรก็ตามมันก็อาจจะไม่สามารถที่จะพูดได้ว่า มันออกมาแล้วแบบตัดบอลหาบอลไม่เจอเนี่ยมันจะเสียประตูเอาดื้อๆนะครับแล้วก็บวกกับการปะทะ กันของแนวรับกับประตูก็ไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับแต่ว่าโอเคแหละบางจังหวะก็มีเซฟบ้างที่เขายิงไกลมาเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าครึ่งหลังจะมีทีเด็ดแบบไหนอย่างไรเพราะว่าทางด้านของชนาธิป สรงกระสินธ์เนี่ยในช่วงครึ่งเวลาหลังก็ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับชนาธิปเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยมีรายงานแจ้งมาว่าสภาพร่างกายของชนาธิปเนี่ยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากนักสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องลงสนามมาเป็นตัวสำรองมีอาการตึงของกล้ามเนื้อเนาะอ่ะว่ากันไปว่าลงมาแล้วเนี่ยจะสร้างความแตกต่างได้ไหมและกลับมาต่อครึ่งหลังนะครับโอ้โหมีอยู่จังหวะหนึ่งไทยเกือบโดนครับไอมินเนี่ยคือหมายเลข7ของเราเล่นดีด้วยนะ คล่องไวแล้วเบียดชนะเบนจามินเจมส์เดวิสมาเนี่ยไอจังหวะแบบนี้เนี่ยทีมชาติไทยไม่อยากได้ครับแต่ถ้าไม่ใช่ลูกกลางอากาศนะผมว่าผมก็พอจะเชื่อใจปฏิวัติได้เขาก็ super save คนหนึ่งเลยนะคือจังหวะนี้ต้องบอกว่าชื่นชมปฏิวัติเลยที่โดดเซฟไว้ได้อย่างนั้นน่าจะเสียบคานใต้คานเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าปฏิวัติคำใหม่ก็สามารถที่จะชกบอลเนี่ยออกไปได้อย่างหวุดหวิดคือโคตรเสียวครึ่งหลังอิรักมาดีพยายามโถมมงพยายามที่จะเปิดมาแล้วก็มีลูกภาคพื้นดินด้วยพยายามเจาะพยายามเล่นนะครับถึงกับผู้เล่นของ อิรักเนี่ยเสียดายเลยครับไอมินเสียดายเลยแล้วเฮดโค้ชของเขานี่ก็ไม่พอใจด้วยนะเกรแฮมเนี่ยฮะโอ้โหก็ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วง 45 นาทีหลังเพราะว่าสุดท้ายแล้วเสมอดวลจุดโทษครับและต้องบอกว่าจังหวะนี้ชนาธิปโคตรสุดยอดเลยครับโอ้โหโชว์ skill โชว์ทักษะแล้วครับในการครองบอลพิงบอลนะครับแล้วทางด้านของนักเตะอิรักในเควินเนี่ยโอ้โหน่าเกลียดจัดอะทั้งดึงทั้งฉุดทั้งกระชากทั้งเบียดทั้งแซะคือล็อกแล้วทำยังไงก็แล้วแต่แต่เอาไม่อยู่ครับชนาธิปนี่หมุน360องศาครับนี่คือทักษะของนักเตะระดับคลาสเกรด A เลยครับโอ้โหชนาธิปครับพลิกแบบนี้ทางด้านนักเตะอิรักนี่เสียหน้าเลยครับแกไม่ไหวแกไม่สนด้วยแกดึงต่อครับดึงยาวๆโอ้โหอิชิอินี่ไม่ทนเลยอิชิอิโวยลั่นเลยครับเฮ้ยทำงี้ได้ไงวะเฮ้ยปะโถยดึงขนาดนี้เอากลับไปเล่นบ้านไหมและมาในจังหวะนี้ครับโอ้โหสุภโชคสารชาติยิงเข้าไปลูกนี้โอ้ยผู้รักษาประตูต้องปัดครับผู้รักษาประตูต้องปัดครับลูกนี้แล้วบอลมาเข้าทางเจริญศักดิ์วงกรครับโอ้โหตามซ้ำเข้าไปแมตช์แรกมายิงแมตช์นี้มายิงโอ้โห เดือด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 แต่เดี๋ยวก่อนครับต้องบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยพอมาดูอีกทีหนึ่งปะโถ ทุกคนล้ำหน้าครับจังหวะที่ชนาธิปจ่ายมาให้กับสุภโชคเนี่ยล้ำหน้านะครับแล้วยิงไปเจริญศักดิ์ก็ยังล้ำหน้าอีกนะครับสุดท้ายไม่ได้ครับต้องกลับมา 0-0 กันใหม่แล้วครับแต่เริ่มเดือดแล้วครับเกมและทีมชาติไทยนะครับต้องบอกว่ามาโดนลูกกลางอากาศจริงๆแล้วครับโอ้โหแล้วคนเปิดมานี่บาเยสเปิดเข้ามาครับ แล้วมาเข้าหัวโมฮัมเหม็ดอาลีจริงๆด้วยครับลูกนี้ไม่รู้จะเซฟยังไงครับแล้วหม่งดีด้วยคือเราก็ยังมีปัญหากับลูกกลางอากาศอยู่ดีนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับอิรักมาโดนใบแดงครับสุภโชคสารชาติหลุดไปแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนครับฟานปูโตสครับ2เหลืองครับแดงครับโอ้ยเอาละครับอีก15 นาทีมันแล้วแบบนี้ แต่ต้องบอกครับว่าช่วงท้ายเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโคตรน่าเกลียดเตะชนาธิปขนาดนี้ใบแดงครับโมฮัมเหม็ดอาลีโอ้โหทุเรศครับแบบนี้เตะแบบตัดเกมเลยโอ้โหต้องบอกว่าเตะแบบไม่เอาอะไรเลยครับแล้วใบแดงครับเตะล้มกิ้งเลยครับ ทุเรศครับแล้วชุลมุนแล้วครับตรงนี้ต้องบอกว่าชุลมุนเดือดเลยครับแบบโอ้โห ไม่เอาอะไรเลยทุเรศครับโอ้ตายแล้วแดงครับแบบนี้แดงครับแดงครับน่าเกลียดสุดๆโอ้ และสุดท้ายก็ต้องบอกนะครับว่าทีมชาติไทยโอ้โหแพ้ไปประตูเดียวครับโคตรน่าเสียดาย โอ้ยเซ็งจริงๆครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามเรามาวิเคราะห์หลังเกมกับพ่อตุ๊กกันนะครับ